random ชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ที่เจออุปสรรคปัญหามากมายทำอย่างไรนะคะ ถึงจะดีขึ้นนะคะไพ่นาคราชอันนี้จะบอกแนวทางแก้ไขของคุณมีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับแม่หมอพรร่านะคะ ก็ กด add ไลน์ไปที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วฝากกดติดตามแม่หมอพรร่าด้วยกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอพรร่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะเอามาดูช่วงดูดวงของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณที่ผ่านมาไม่ค่อยจะดีและอยากจะให้มันดีขึ้นนะคะ บอกได้เลยว่า ยังนะคะจะดีขึ้นอยู่แต่ว่ายังอีกระยะหนึ่งนะคะ ยังอยู่อีกระยะหนึ่งในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ต้องรอระยะเวลาอีกนิดนึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการความสะดวกสบายการงานบ้านรถที่ดินหรือว่าทรัพย์สินใดๆ คุณก็ต้องรออีกนิดนึงนะคะ เห็นไหมนะคะ เป็นการรอนะคะ รอออกดอกออกผลรอผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ใจเย็นนิดนึงนะคะสำหรับใครที่นะคะสำหรับใครที่ลงทุนทำอะไรแล้วเหมือนจะได้ก็ไม่ได้สักทีนะคะ หลังจากนี้ไปที่เจอคลิปนี้นะคะ คุณจะสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ซึ่งไพ่สิงห์ใบนี้ขึ้นมาบอกแล้วว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาที่คุณอยากได้ที่คุณทำมานะคะ มันจะส่งผลขึ้นมาให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ใจเย็นๆและมันจะขึ้นมาให้คุณอย่างแน่นอนผลลัพธ์จะเกิดกับคุณแน่นอน และจะดีขึ้นตามที่คุณหวังอย่างแน่นอนเอามาเปิดอีกสัก2ใบละกันนะคะ เห็นไหมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้น นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นและก็มี connection ที่ดีขึ้นนะคะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น ช่วยเข้ามาแนะแนวทางบ่งชี้หรือว่าชี้นำหรือว่าบอกแนวทางให้คุณไปได้ถูกต้องนะคะ และคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นมาดีนะคะไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับคนที่เจออุปสรรคในที่ผ่านมาและกำลังท้ออยู่และอยากจะดีขึ้นนะคะ อดทนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็แค่ให้ทำบุญ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้างก็แค่นั้นเองนะจ๊ะและชีวิตของคุณจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีแต่บอกได้เลยแค่ รอระยะเวลาอีกสักนิดนึงใครที่ทำอะไรไว้ก็แค่ยืนระยะไปอีกนิดนึงอย่าเพิ่งเลิกลานะคะแม่หมอพรร่าเป็นกำลังใจให้จ้า